สวัสดีครับผมบ่าวญ้อคือเก่าแล้วครับ มาพบกันมาพ้อกันนี่แล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างมองพี่น้อง โอ้ยสร้างมองมองก็ขาดไล่แล้ว ตอนใหม่ก็ยังบ่ลงแล้วลงมื้อนี้แหละครับ พร้อมแล้วเรียบร้อยตอนใหม่กันเลยครับ นี่ตอนเก่าสามถึงครึ่งพี่น้อง สามถึงครึ่งปลาจ้อนปลา ข้าวปลากระจายเนาะยามนี้พอได้อยู่ได้กินนะครับบ่ได้ไล่ แต่ว่าอากาศช่วงนี้ก็ยักซี่หนาวๆได้ ดูแลสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ตอนนี้ก็ลมขนาดพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้เริ่มลมแล้ว แล้วมื้ออื่นพอกันครับตอนเช้าครับผม จวด สบายดีครับพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้อากาศหนาวขนาดพี่น้องเลยตอนเช้าก็ประมาณสิบสี่องศาเนาะ ปะโถไปไล่มองมาก็พอได้อยู่เด้นี่
เอาซุมื้อแหละ
เออ เอา โอ้หมุนเลยมองอ้าวมองเมื่อซ้ำ <laughs> อย่างพอด
ไอ้จ้า
เอาเทตรงนี้อ่ะเห็นมองแจ้งๆนี่นะ เนี่ยเขาเพิ่น เบิ่งดูพี่น้องเพิ่นเบิ่งดู ที่มือเขาบ่ตกเนาะ เก็บบ่ได้
เบิ่งแม่จดปลานะ เคยเห็นอยู่
ตัวเยอะคือพ่อไปกินนะพ่อ
ปลาหันเนาะปลายาง
นี่ไล่ของหวานนี่เนาะ ของแท้เลยนี่
มือสมัครเล่น
อืม
พ่อเราเอาไปกินเนาะ
เอาปลาตื้อ
เอาปลาเก็ตนะตัว
เอาปลาปากปลาปากมาเถอะละเออ
เอาปลานั่งนะค่อยนะ น้อย
ฮะ
เอาปลานั่งนะค่อย เอาเรียบร้อย คักนะ
ใส่ถุงวะ
โอ้มันนี้ม่าน
มุเนียน
มันนี้ม่านเลย
ครับครับครับพี่น้องเอ้ย
เอา
เอาได้จักโลฮอตสองโลเขาบอกครับ
โอ้ยสองโลปลาย
สองโลครึ่ง
จะสามโลคนแล้ว
นี่แน่ครึ่งเป๊ะโอ้
รวมรวมกระมังเนาะ
เออรวมกระมังเห
บ่ทำเอา
เอานี่เสื้อก็พอดีแหละ
เออ
ล้างมือก่อน
วัน แล้วเฮ็ดสุดแล้วดิ เอาอัน เจ้าตัวเดียวเลยพอ อ๋อ มาเปลี่ยนตัวเดียวนี่ปลายางคันนี้ไม่ค่อยกินซะ
ปลายางนี่อีกตัวนึง
นี่เอา
เอาปลานั่งนะค่อยไหม
เอาบ่
ปลายางนะเว้ยกินเหล้า
เฮ้ย
เอา
บ่บ่
บ่เอาค่อยไว้กินค่อยนี่เช้ากับเที่ยงกันแล้วเลย
อืม
เอาตัวเดียวนี่
นี่ยังอีกจักตัวเด้ปลาเก็ต ตัวเดียวสนโพ
เจ้าเอาตัวเหลือ จับเอารถ
ทีม
มันมีตัวน้อย
ไปโรงเรียนอุเทนบ่
อืมปลามันเนี่ยดองอะไร มาละ อืม แต่จดจะได้ปลาช่อนน้อยนี่หรอ
โอ้เพื่อนแล้วค่อยไปกินกินเลยเลย
อ๋อ
เออนี่ไปจอน้อยเกินไป
ปลาจอน
เดี๋ยวทุ่มมือซื้อ
ไปไปไปทำน้อยไปเอาถุงมาซิ จะน้อยบ่น้อยดอก
โอ้ย ลองเบิ้งหน่อยก็ได้
เฮ้ยบ่หุ่งกันเลยพี่ลึกพี่น้องเฮ้ย
แตกหรอกท่านไงล่ะ
บ่หุ่งอยู่น้ำมัน ข้างบ้านแต่ยังมากป่านนี้อันนี้ป้าลูกดกป่านนี้อ๋อ บ่แม่ ป้าโถ
ไหนก็ลองเบิ้งเด้อลองเบิ้ง
บ่แม่นเป็นสาวพุ่นเนาะนี่
เอา ปลาตัวเริ่มมาเลือกเอาไหม
เก็บเก็บเอารถเก็บรถ
ตัวเริ่มนี่อ๋อ
เออนาน้ำแร่คือนู่นแล้วแม่นแหละปลานู่เฮ้ย กินปลายางตัวเดียวก็พอแล้ว
กินน้ำ
เก็บไป ไปดึงมองกันเพราะว่าพวดเลยเนาะมองเมื่อๆยังบ่ได้คาดจากตา
ไปดึง
ก็เหลือไทยก็เลยดึง เอาเอาจัดจัดลูกน้องก็ จักสั่นอยู่พี่น้องเอ้ยพันบ่ได้ท่อนซะวะ
มันหนาวมันหนาว
มันน่าวะ
อืม
นึกว่าบ่ทันได้ท่อน
โอ้
<laughs> ท่อนละ
ไม่ได้ ไม่ได้กินมาเป็นเดือนแล้ว
โอ้กินเตอล่ะ กินเตอแทนกินสไป
เข้า
โอ้เซากินเนาะ
เสาแล้ว
กินแต่สไป
โอ้ยเสื่อนก็ได้
อืมแก่ทิมนะมันเป็นแต่แท้
ฟาดที่มันเลี้ยวดิ
ฟาดเถอะ
ฟาดเสื่อนบัว
โอ้นึกว่าแต่ฟาดป่า
โอ้
บ่แม่
ดี
มันได้ตายเพราะบ่ปลายางงามๆอยู่นี่ น่ะ ทนขนาด คือมองซ้ำเสียเครื่องนี่เด้นี่ มองไม่พี่น้องเอ้ยมองไม่ม่านคือกันอยู่ดิ
หมดแล้ว หมดแล้วเอาเวลาซะ
หมดอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วอันนี้ก็เรียกไว้อัน อันนั้นพอก็อย่า
นี่ แม่นเอาตัวนี้
เอาไว้หั่นแหละมันบ่เป็นตาซื้อดอก ติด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 เบิ่งดูพี่น้อง ตะกี้
ครึ่งโล ไอ้จด
เจ็ดสิบห้า
ครึ่งโลพอดี
แปดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ เอ๊ะว่ามัน
เอาคักคักพี่น้องเอ้ย
มกตัว
รายการ
ปิ้งแล้วไปปิ้ง
มกก็ได้
เอ้ยยอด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 อันนี้ก็เลื่อนนี่กันว่าน่ะไปย่างนี่ก็ได้
มกแจ๊ปลาตัวนี้
ผู้ย่างกับพันทาน
เออ
ของมันด้วย
ปลา
เดี๋ยว ไปแล้วก็ไป
เอาคลิปนี้ไว้สั้นนี้แหละครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อปิดคลิปนะครับ
จอนปลา
ปิดคลิปเดี๋ยวครับ ปิดคลิปซอก
ฝ้ามันนี่สัตว์
ฝ่าเต๋อ
ฝ้าปิดคลิป
โอ้โห เอาไว้สั้นนี้แหละเนาะ
เออ
เอาแค่นี้แหละครับผม